สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะเช้าวันใหม่พี่น้องครับตื่นขึ้นทุกเช้าอย่าลืมนะครับเรามีหน้าที่เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยนะครับ เราหลายครั้งเราทำงานเหนื่อยก็จริงแต่อย่าลืมว่าเมื่อเราอธิษฐานขอกำลังใหม่เรี่ยวแรงใหม่ที่มาจากพระเจ้าผมมั่นใจครับว่า พี่น้องหลายท่านที่ฟังอยู่มีประสบการณ์ครับ การที่เราขอต่อพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายแต่เป็นเรื่องความเชื่อ และไว้ใจในพระเจ้า ถามว่างานผมเยอะไหมแต่วันงานเยอะพี่น้องครับ สมองต้องทำงานตลอดเวลารวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆนิ้วมือก็ต้องพิมพ์นะออกแบบงานต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมรู้ว่าการที่ผมทำทุกอย่างได้ทุกวันนี้เพราะเป็นการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้เสริมกำลังให้สติปัญญาให้ความรู้ให้ความสามารถที่ผมเองสามารถพัฒนางานอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับอยากจะแบ่งปันพี่น้องผ่านพระคำพระเจ้าเพื่อชูใจกันหนุนใจกันบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของการว่ากล่าวและตักเตือน เหตุเพราะพระคำพระเจ้านะครับมีทั้งการสั่งสอนว่ากล่าวและก็ตักเตือนมันก็ต้องครบนะฮะหมวดหมู่นะครับเพื่อทำให้พี่น้องนะครับดำเนินชีวิตถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าไม่ถูกต้องก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไปนะครับไม่เข้าใจก็สอนกันไปพี่น้องครับเพื่อพัฒนาการเติบโตในด้านจิตวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้พี่น้องครับ สังเกตทุกค่ำคืนนะครับผมก็จะมีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่หนุนใจพี่น้องตลอดเวลา นะสดุดีบทที่4ข้อที่8สังเกตไหมครับผมออกแบบเป็นโปสเตอร์เล็กๆแล้วก็มีข้อคัมภีร์อาจจะเป็นรูปนะฮะ เด็กหรือผู้หญิงนะฮะกำลังนอนอยู่แล้วก็มีข้อคัมภีร์หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นรูปกองไฟกลางคืนนะหรือดวงดาวยามค่ำคืนก็สื่อไปที่ ช่วงกลางคืนที่เราต้องหลับนอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับคริสเตียนเนี่ยใช่ครับเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราอาบน้ำชำระร่างกายภายนอกนะครับแต่ลืมว่าจิตใจภายในนั้นสำคัญนะครับ เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไปถึงจิตใจภายใน ดังนั้นในเมื่อเราอยู่กับการงานพบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย บางครั้งอาจจะเผลอเลอพี่น้องครับทำบาปเรื่องความคิดคำพูดหรือการกระทำ เราอาบน้ำชำระกายภายนอกเราต้องอ่านพระคัมภีร์ชำระจิตใจภายในรวมทั้งการอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้านะครับมาดูด้วยกันพี่น้องครับในสดุดีนะครับบทที่4ข้อที่8ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในความสันติ ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยเห็นไหม พระเจ้าเท่านั้นไม่มีใครนะครับที่จะปกป้องคุ้มครองเราได้ดีไปกว่าพระเจ้าเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเราผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อนึกถึงถ้อยคำพระเจ้าและความ จริงที่อยู่ในพระคำพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็อยู่กับเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ก่อนนอนผมเองก็ต้องพี่น้องครับเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมานั่งอธิษฐานกับพระเจ้า นะครับ สิ่งแรกที่อธิษฐานคือสารภาพบาปก่อนเลยพี่น้องครับ พระคัมภีร์เตือนว่าใครก็ตามที่บอกตัวเองไม่มีบาปคนนั้นก็ลวงตนเองสัจจะไม่มีอยู่ในผู้นั้นเลย พี่น้องครับถึงแม้ผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าพี่น้องครับผมเองก็รู้ว่าผมมีหลายอย่างที่ยังบกพร่องในเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ และผม ทุกครั้งที่นึกถึงความบกพร่องก็เหมือนพระพีบอกนะครับบุคคลที่รู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุข ผมมีความสุขนะครับเพราะผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง และผมกำลังอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าที่เมตตาช่วยผมอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะชำระจิตใจที่สกปรก พี่น้องครับชีวิตมันเริ่มต้นมาจากใจถ้าใจเราสกปรกทุกอย่างสกปรกตามมาหมดเลยความคิดก็สกปรกคำพูดก็สกปรกการกระทำก็สกปรก แต่เมื่อใจเราสะอาดพี่น้องครับคำพูดเราก็จะสะอาดความคิดเราก็จะสะอาดการกระทำทุกอย่างก็เป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า พี่น้องครับ ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย นะผมอธิษฐานขอการปกป้องขอการคุ้มครองทุกค่ำคืนพี่น้องครับอย่าลืมว่ามารซาตานวนเวียนรอบเราดุจสิงห์คำราม มันจ้องที่จะมาโจมตีเราทุกรูปแบบ ดังนั้นใน ค่ำคืนยามที่เราหลับนอนก็ขอการปกป้องขอการคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับผมขอพระสิริพระเจ้าปกคลุมบ้านของผม นะขอไฟของพระเจ้าเผาและทำลายวิญญาณชั่วหรือวิญญาณบางอย่างที่มันแอบแฝง นะอยู่ในบ้าน เราต้องขอ การขจัดการทำลายวิญญาณเหล่านี้หรือแม้แต่วิญญาณบางอย่างที่มันรบกวนเราอยู่ไม่ว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอารมณ์ความรู้สึกพี่น้องครับพวกนี้มันมาจากวิญญาณชั่วเราต้องขับมันออกไป นะพี่น้องหลายคนอ้าวจารย์มันมีวิญญาณแบบนี้อยู่ในคริสเตียนเหรอมีสิครับถูกต้องไหมพี่น้องเมื่อมันเข้ามาควบคุมอารมณ์และความรู้สึกไปฮะคริสเตียนก็ด่ากันทะเลาะกัน นะฮะมีปัญหากัน นั่นนะฮะส่วนนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับ ดังนั้นในเมื่อมันวิญญาณบางอย่างมาเข้าควบคุมอารมณ์เราต้องจัดการมัน ถ้าหากว่ามันเข้ามาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะจิตใจเราได้จบเลยพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ทำไมต้องขอการชำระ ขอไฟของพระเจ้าเผาทำลายนะฮะวิญญาณบางอย่างที่มันเข้ามาครอบงำความคิดของเรา ให้เราสะอาดนะฮะพี่น้องจิตใจสะอาดนะจิตใจบริสุทธิ์ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนในทุกค่ำคืน เพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้ว่าค่ำคืนนั้นเกิดพระเยซูเสด็จมาพิพากษาโลกวันนั้นเราปลอดภัยแล้วพี่น้องครับเพราะเราเคลียร์บาปหมดแล้วเราอธิษฐานขอการชำระหมดแล้วเขาเรียกว่าไม่ประมาทคิดอย่างฉลาดนะเมื่อพระเจ้าสอนเราคิดอย่างฉลาดเราก็ต้องคิดและทำอย่างฉลาดโดยทำตามคำแนะนำที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ แล้วมาต่อด้วยการภาวนาพระคำพระเจ้าผมจะสอนเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้องผู้เชื่อใหม่หรือบางท่านที่ยังอธิษฐาน ไม่ชำนาญพูดง่ายๆ ผมอยากพี่น้องฝึกกับพระคำพระเจ้าดีที่สุดครับในผมนำสดุดี119มาฝึกกับพี่น้องอีกรอบหนึ่งที่ผมทำไปหลายครั้งนะครับแต่ก็มีผู้เชื่อหลายๆคนที่อยากให้สอนการภาวนาพระคำพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระคำพระเจ้าอย่างที่บอกไว้ในพระคำพระเจ้าก็จะมีข้อคิดคำสอนนะฮะในแต่ละข้อนะครับหรือบางครั้งเป็นการว่ากล่าวตักเตือนหรือเป็นพระสัญญาพระเจ้าเราก็ดูอย่างละเอียดอ่านใคร่ครวญและจากนั้นเราได้รับสิ่งอะไรจากพระเจ้าพระเจ้าเราก็นำมาอธิษฐานบางครั้งเมื่อเราจำพระคัมภีร์ได้หลายข้อ เราสามารถนำพระคัมภีร์บางข้อมาเชื่อมโยงอีก นะเป็นระบบ network ฝ่ายวิญญาณสนุกเลยพี่น้องครับดังนั้นการอ่านพระคัมภีร์เยอะๆเป็นสิ่งที่ดีนะอธิษฐานขอการทรงนำขอการช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าวันนี้พี่น้องครับข้อที่17สดุดี119นะครับข้อที่17ขอทรงโปรดปรานผู้รับใช้ของพระองค์แหมทูลขอความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้าสุดยอดไหมครับพี่น้อง เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตและจะถือพระวจนะของพระองค์เห็นไหม มีเหตุมีผล การที่ขอพระเจ้าโปรดปรานนะฮะเพื่อเราเองพี่น้องครับจะได้อยู่กับพระคำพระเจ้าเรียนรู้พระวจนะพระเจ้าเมื่อเราเป็นที่โปรดปรานพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดปรานเราพระองค์ขยายความคิดแล้วก็สอนเราบางครั้งพี่น้องครับเราอ่านพระคัมภีร์เราไม่เข้าใจพระวิญญาณก็นำไปสู่ภาคปฏิบัติเขาเรียกเวิร์กช็อปจริงกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้มาดูด้วยกันนะครับผมใช้คำอธิษฐานสั้นๆนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์นะเห็นไหมผมมีคำขึ้นต้นนะแต่ละครั้งนี้ก็หลากหลายพี่น้องก็ลองฝึกดูนะครับเขียนคำขึ้นต้นนะฮะ ขอพระองค์ทรงโปรดปราณข้าพระองค์ด้วยเถิดเนี่ยผมก๊อปปี้มาเลยจากคัมภีร์เมื่อกี้นะครับ ขอทรงโปรดปรานข้าพระองค์เถิดขอทรงเติมเต็มความรักที่สมบูรณ์ของพระองค์เห็นไหมพี่น้องให้แก่ข้าพระองค์ทุกๆวันที่เรียกว่าวันนี้ พี่น้องครับผมขอต่อพระเจ้าเพราะความรักใหญ่ที่สุดและต้องเป็นความรักที่สมบูรณ์ด้วยพี่น้องครับเพราะความรักที่สมบูรณ์นั้นจะไม่มีความกลัว ผมทำงานผ่านโซเชียลมีเดียผมประกาศเป็นพยานพี่น้องครับ ถ้าผมมากลัวเล็กๆน้อยๆกลัวนู่นกลัวนี่กลัวคนวิพากษ์วิจารณ์บ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่ต้องทำงานกันพอดีแล้วต้องขอความรักที่สมบูรณ์ที่จะไม่เกิดความกลัวในการประกาศเป็นพยานในการสอนในการเทศนาบางครั้งเทศนาแบบค่อนข้างจะว่ากล่าวตักเตือนนะครับก็ต้องใช้ความกล้าไม่ใช่ใช้ความกลัวนะครับ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินชีวิตโดยปราศจากความกลัวเห็นไหมพี่น้องและยึดถือพระวจนะของพระองค์และเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์พระบิดาเจ้าข้ายึดถือเชื่อมั่น เพราะพระคัมภีร์นะออกมาจากพระโอษฐ์พระเจ้าเป็นพระดำรัสของพระเจ้าเป็นพระวาทะของพระเจ้าผมเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงในเมื่อเราเชื่อพระเจ้าตรัสสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำด้วยความเชื่อทำด้วยความกล้า พี่น้องครับพระเจ้าตรัสว่าจงกล้าหาญเถิดก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับถ้าทุกวันนี้พี่น้องรับใช้พระเจ้าหรือมีชีวิตคริสเตียนด้วยความกลัวกลับใจใหม่พี่น้องครับ ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเมื่อเราทูลขอต่อพระเจ้าเราต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยนะครับอย่างน้อยพี่น้องบางท่านที่กำลังฝึกเรื่องการอธิษฐานก็สามารถนำนะครับข้อคิดนะฮะจากการฝึกโดยการภาวนาพระคำพระเจ้านะที่ผมแบ่งปันพี่น้องไปแต่ละวันแต่ละวันพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าหรือพี่เลี้ยงก็สามารถใช้บทเรียนสั้นๆตรงนี้นะครับเป็นหนุนใจน้องเลี้ยงได้หรือในกลุ่มพี่น้องมี4คน5คนฝึกเลยพี่น้องครับเราเจอด้วยกันอย่างนี้ไปโบสถ์นะฮะเจอด้วยกัน หรือให้ไปก่อนล่วงหน้าเลยวันเสาร์ เดี๋ยวเจอที่โบสถ์นะเธอต้องมาแบ่งปันข้อนี้เธออีกคนแบ่งปันข้อนี้แล้วก็อธิษฐานด้วยกันสุดยอดไหมครับสุดยอดช่วยกันพัฒนานะให้เติบโตขึ้นจากเด็กฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นคนงานที่ใช้การได้ครับพี่น้องอะไรพี่น้องครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในวันต่อไปครับใช่บอลครับสวัสดีครับ